สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องครูดาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้ได้ทอดตั๊กแตนกับแจ่วมะกอกจ้า ต้มไข่ยางมะตูมนำจ้ากับข้าวเหนียวร้อนๆ มาแซ่บๆนำกันจ้า ง่ายๆเนาะจ้ะ ง่ายแต่อร่อย อืม กับหมึกแตงหน่อย ไข่ต้มยางมะตูมสูตรเอา กับใส่ซอสจ้ะ <laughs> ยามนี้ยามมะกอกเนาะจ้ะ คนละสองหน่วย ต้มไข่มีโปรตีนเนาะจ้ะมื้อนี้โปรตีนบ่ค่อยมีกินต้มไข่พร้อม กับข้าวก็แซ่บกับแกล้มก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ทอดกรอบๆ แล้วก็มาโรยรสดีจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูดาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า